สหัสสังพระมังวิสุทธิจุติมิทิภกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวะจโนทินทิเนสรเตมะตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปะทวานิโมขังสุขังอธิคามยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางโปเรตวาปาระ สัพพาปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวะตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสปะทวิโกทะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกะตวานรพันตเท ปาทาคิเน
ต่อไปก็จะได้ เข้าสู่พิธีสมชายเทพโชคนายกข้าวพระพุทธมา ที่รูปหล่อ ช่วยกันยกบาตรมาจะได้มาถวายภัตตาหารยกไปแต่บาตร มาถวาย ภัตตาหารก่อนแล้วก็ค่อยถวายข้าวสารอาหารแห้ง เท่งนายไปเลยลูกไปช่วยกันลูกยกบาตรนะ ยกช่วยกันนั่นแหละ ขอแรงสุภาพบุรุษสุภาพสตรีก็ได้ช่วยกันยก บาตรมาวางหาหน้า พระพุทธเจ้า จะได้ กล่าวคำถวาย บูชาพระพุทธก่อนแล้วก็ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ นะครับแล้วส่วน ผ้า สงน้ำพระเนาะเราจะให้ไป ถือไปวนโบสถ์3 รอบก่อน แล้วก็ จะได้มาถวายซุ้มเสมาพร้อมกันเนาะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเสร็จ แล้วก็ ขึ้นมาถวายข้างบนพร้อมกันอีกรอบนึง
ที่นี่ถวายพุ่ม ถวายพุ่มได้เลยใช่ไหมวันนี้ ถวายพุ่มได้เลยใช่ไหมวันนี้
พี่จิ๊บถือกล้องถ่ายรูปไหมอยู่ไหนถ่ายเก็บรูปไปไว้
ถวายได้ใช่ไหม ไหนครับ
ต่อไปก็จะได้
ถวายนู่นเหรอ
บูชาข้าวพระพุทธ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา